ครอบครัวกูน่ะเกิดมาจน บ่ได้มีพร้อมเพรียง ดีพร้อมทุกอย่างคือมึงเนาะ โอเค ทุกสิ่งทุกอย่าง หามาด้วยมือ ด้วยกำปั้น ด้วยแข้งขากูเองเนาะ อาจสิบ่ได้หลายเท่ามึงก็จริง แต่กูก็หาด้วยความตั้งใจและวินัย กูฮู้ว่ากูน่ะบ่ดีบ่ร่ำบ่รวยเท่าครอบครัวจุมึงเนาะ อือฮึ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ สำหรับคนที่ชอบดูถูกครอบครัวพวกคนจนเนาะ แต่จำไว้เด้อ มึงอย่าจนคือจุกู กูจนมันก็จริง แต่กูอะบ่เคยหยิ่งกับไผเด้อล่ะ ไผเว้านำกูก็เว้า ไผดีกูก็ดี ไผชั่วกูก็เลวเนาะ โอเคเนาะ กูจน กูยอมรับว่ากูจน กูบ่รวยเท่ามึง โอเคเนาะ